เขาก็เล่ขายไปตามลำดับ
บรรยากาศอยู่วัดค่ะคุณผู้ชมจ๋ากะสิได้ยินอันเสียงพระเนาะ
พอดีมีคนซื้อผ้านุ่ง
อันนี้มามาซิมตำบักกล้วยทานีได้นี่ฮัน
ห้ามาศก
ของโยมแม่เพื่อนนั้นมาจากประเทศอันเพื่อนบ้านเฮาหูใด
หนึ่งกาหปนะ หนึ่งบาทขอไปห้ามาศกหนึ่งบาท
มาจากลาวมาจากลาวนี่โยมแม่เรานี่สวรรณเขตสวรรณเขตจ้า
ก็เลยดีอกดีใจได้เงินห้ามาศกหนึ่งบาทนั้น
ตำบักกล้วยแซ่บแซ่บตำแล้วโคกหนึ่งยายคำติดใจ
ไป โมทนาร่วมบุญกฐินกับท่านสิริธรรมเศรษฐี
คุ้มไม่เราตำให้กินอีกนี่ค่ะนี่คุณผู้ชมจ๋ามาเบิงมาเบิง เอียงเก่ามาจากลาว
ท่านสิริธรรมเศรษฐี ก็เลยคิดว่าโอ้
น้ำปลาแดกก็มาจากลาวค่ะ
บริขารบริวารของเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง
สาธุอย่าให้กลับ
ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือเข็มเย็บผ้า
สาธุค่ะหน่อย
ท่านจงนำเงินนี้ห้ามาส่งหนึ่งบาทไปซื้อเข็มมา
บ่แม่นเบิดเท่านั้นบ่น้ำปลาแดกไหม
ยังอยู่
ยังอยู่ติ
อ่า
แซ่บแซ่บเดี๋ยวนี้นะน้ำปลาแดกไหม
เขาก็ได้นำเงินห้ามาส่งหนึ่งบาทนั้นไปซื้อเข็มแล้วก็มาร่วมโมทนา
นัว อืม นัวหน่วงหน่วงงามแซ่บ
กับท่านเศรษฐีดีอกดีใจตั้งความปรารถนานิพพานะปัจจโยโหตุ ก็ได้น้อมถวายร่วมบุญ
ข้าวปรุงนี่พอดีเลยได้นี่
แม่นบ่บ่ต้องซีมเลย
แม่น
นะ
ว่าแม่นโลดครบ
ปรากฏ
เจ้
ไหนก็ซิมซิซิมซิมึงเด้อ
ว่า เทวดาผู้รักษา
อ๋อ
อันอันน่ะคันซ้ายอันอันน่ะตำมาแล้วแม่นพอดีโลด
เศวตฉัตร ของเศรษฐี นั้นได้สาธุการดังสนั่นหวั่นไหว
อ๋อบ่ต้องอันบ่ได้อันนั้นอีกแม่นบ่ บ่ได้อันนั้นอีกเลยบ่ได้เติมอีกเลยแม่นบ่
ท่านเศรษฐีได้ยินเสียงสาธุการก็เลย
ลองซิมมึง
คิดว่า
เอาลองซิมมึง
หอมขนาดหอมหอมโอ้ยมีแต่น้ำตาลอยู่ในบ่วงน่ะแหม
ทุกวันนั้นเรา ทำบุญทำทานไม่เห็นเทวดานั้นเป็นสาธุการแม้แต่ครั้งเดียว
นะซิมมึง
แต่วันนี้ ในมหาทุกขตะนั้นได้
อืมแซ่บแซ่บแซ่บพอดีพอดี
นั่นแหละ
เนาะ
นำผ้านุ่งของตนไปเล่ขาย
ตำมา เท่าได้มือพอดีเลย
แม่นบ่
ได้เงินมาห้ามาส่ง
เฮากาถือเด้
อืม
ซื้อเข็มมาร่วมบุญกับเราเพียงแค่หนึ่งบาท
เพราะว่าน้ำปลาแดกนี่สองจองแต่ก็น้ำปลาหน่อยนึง
แม่น
อ๋อ
แต่เหตุไฉนเทวดานี้จึงสาธุการดังสนั่นหวั่นไหว
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะคุณผู้ชมจ๋า
ก็เลยถามเทวดาว่าดูก่อนท่านเทวดา
โอ้แซ่บขนาด ฝีมือ
เพราะเหตุไรท่านถึงอนุโมทนาสาธุการกับ
น้ำโอเลี้ยง ขอบคุณค่ะ อันนี้น้ำโอเลี้ยงหนูเด้อเดี๋ยวหนูมาเอา
ในมหาทุกขตานี้แต่เวลาเราทำบุญเนี่ย
จ้า
ทำไมท่านถึงไม่โมทนาสาธุกับเราเลย
เอารับหน่อยรับหน่อยน้ำมันจะคว่ำน้ำมันจะคว่ำสองมือสองมือ
เทวดาก็เลยบอกว่าดูก่อนท่านเศรษฐี
อย่าคว่ำใส่กระติบข้าวนะ
อายสารับต่อ
ท่านนั้นเป็นเศรษฐี
มันจะคว่ำนั่นน่ะ
เอาช้อนไทยช้อนมันเอา
ย่อมสามารถที่จะทำบุญได้ตามความปรารถนา
เบิ่งพนักงานกินค่ะ
มันก็ยาเขาสิจ้ำเอา
เพราะท่านเป็น
นี่เบิ่ง
อย่างเดียว
คนมีทรัพย์
พนักงานกินเด้อพวกนี้ถ้ากินลูกเดียวพวกนี้
แต่มหาทุกขตาผู้นี้เขาเป็นคนลำบาก
จ้ำเอาได้นี่จ้ำเอานี่จ้ำนี่
โอ้ยอย่าจะไปยัน
ยากจนการที่จะทำบุญสุนทานเสียสละอะไรนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
เราบอกว่าให้แปลอีกอยู่ดิ มันยังบ่ทันได้เบิดเด้ เอาบ่
เอาถ่านเอาถ่าน
ใน
เอา
หันมา
ท่านจึงกล่าว
ถาดมา
เอาถ่าน
ว่าการ
เอาถาด
เข้าไป
ให้ทานเหมือนกับการออกรบ
เก้าไปใส่ ถาดนี่มันเด่นโพดเนาะ
ในรบกับจิตใจของตนเองรบกับความตนีทีเหนียว
บ่บ่ถือไปกินมันแห้งบ่เอาไปบ่เอาไป
การจะเอาชนะจิตใจของตนได้ชนะความตนีได้นั้น
เอาถาดเป้ามาใส่ เอาถาดเก้ามาใส่มันยังบ่เปลือง
ไม่ใช่ธรรมดาต้องสู้รบกันจะให้ดีหรือไม่น้อหรือจะเก็บไว้ใช้
ให้เบิ่งใกล้ๆเลยนี่ค่ะ
จะให้ดีหรือไม่น้อหรือเราจะเก็บไว้ยามจำเป็นเนี่ยสู้รบ
โอ้ มาตรฐานขนาดเนาะฝีมือนี่แม่
กันอยู่ภายใน
แม่นอยู่เสื้อว่าปลาแดกเขาแซ่บ
กว่าจะชนะ
อืมแซ่บอีหลีแซ่
ได้ท่าน
ปรุง
บอีหลี
จึงบอกว่าชนะข้าศึกในสงครามร้อยครั้งพันครั้ง
น้อยๆปรุงหาร้อยนะเสียมาให้เบิ่ง
ก็ไม่สู้ชนะจิตใจของตนเองได้แม้เพียงครั้งเดียว
มาตรฐานมากคุณผู้ชมจ้านี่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 
เนี่ยเพราะมันยิ่งใหญ่ ท่านเศรษฐีได้ยินเช่นนั้นก็
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับมหาทุกขตาด้วยและก็ได้มอบทรัพย์สมบัติของตนให้กึ่งหนึ่ง
สิถาเบิ่งปุกปลาแดกเพิ่นได้นี่ค่ะ อ๋อนี่บ่ปุกห้าร้อยนั่นน่ะ
จนข่าวนั้นแพร่สะพัดไปทั่วพระนคร
เต็มหันแม่นบ่ เต็มแม่นบ่
พระราชาได้ทรงทราบข่าวก็ได้ตรัสเรียก
อ๋อ เขาเขาขายอยู่พุ่นแม่นบ่
มหาทุกขตาไปเข้าเฝ้าสอบถาม
บ่แม่นปลาแดกไปแต่เมืองไทยพี่บ่ ฮะ
บ่มีแต่กระปุกมันกระปุกหมักไหม้ซื่อ
ไต่สวนถึงความจริง ก็ได้
อ๋อ
ๆเขาเฮ็ดอยู่พุ่น
อนุโมทนาสาธุการปรารถนาเป็นผู้
อ๋อแต่ว่าน้ำมันน่ะนี่เฮ็ดอยู่พุ่น
แม่น
มีส่วนแห่งบุญ
อืม นี่น้ำปลาแดกนัวค่ะ
ก็ได้มอบราชสมบัติ
โอ้แซ่บขนาดแซ่บอีหลีค่ะคุณผู้ชมจ๋า
นะทรัพย์สมบัติให้มากมาย และก็ได้ตั้งไว้ในตำแหน่งของเศรษฐี
ไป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  ไปกินน้ำยายคำอีก
นะทั้งสองก็ได้
ย่างซ้ำเยอะๆค่ะนี่ย่านคว่ำ
นะให้ทานแก่คนยากจนเข็ญ
สองมือสองมือ
ป
ใจ
เออ
าด
คนไร้ทรัพย์
<coughs> เบิดเท่านั้นละ
แล้วต่ำพวกหนึ่ง
นะคนเดินทางเร่
เออโคกหนึ่ง
มันได้สองอัน
ร่อนจนกระทั่งสิ้น
ได้สองถ้วย
ปาดโทแซ่บ
อายุขัย
แซ่บอีหลี
ไอ้บ่ได้กิน
ทั้งสองสหายก็ไป
แซ่บอันนี้เหรอ
ใส่ซ้อนเฮา
เกิดในสุคติโลกสวรรค์
ตัวนั่นแหละตัวนี้ของเฮา
อืม
นะท่องเที่ยวในส่วนของสุคติภพสุคติ
เน็บอีแห่ไว้พร้อม
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมซีมเด้อค่ะเด้อ
ภูมิ เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐ
เข้ากับสิเบิดติ๊บบัดีนี้
มันบ่ทันได้เห็น
เป็นพระราชามหาจักรพรรดิ
นี่แม่ค่ะนี่
นะห้าร้อยชาตินะไม่ใช่ธรรมดาอานิสงส์ของการ
แซ่บแซ่บอีหลีเด้
ทำบุญกฐินเพราะฉะนั้น
บ่เคยกินตำบักกล้วยแซ่บป่านนี้จักเทื่อ
การทำบุญกฐินจึงเป็นการรับทาน
เห็นบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเกี่ยวกับข้าวให้เบิ่ง
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
อืม เห็น
ถ้าพ้นจากนั้นไปก็ไม่เรียกว่าบุญกฐิน
เฮ้ย มันคือสมัครว่ะ
รู้ไหมมันสมัครคักแค้นเนี่ย
นะเรียกว่าบุญผ้าป่า
คือสมัครคักแค้น
นะเรียกว่าบุญอัฐาต่างๆส่วนบุญกฐินนั้นมีระยะเวลาจำกัด
ไผบ่สมัครมันเป็นปอบ แม่นบ่เพิ่นเว้าเนาะ
แม่น
วัดหนึ่งหนึ่งก็รับ
อืม
บ่สมัครเลย
ได้เพียงครั้งเดียว
เป็นปอบ
ไผบ่สมัครเป็นปอบ
ในเมื่อทอดถวายแล้ว
เยสาสมัครหรือยัง
ว้าย
ก็ต้องทำตามการกฐิน
เฮาสมัครก้อนหมู่ตั้งแต่เฮาไปซีมในโคกแล้วหมอนี่เป็นปอบเพราะว่าหมอผ้าใส่ติ้งออกไปแล้ว
บ่สมัคร
เลยบ่เป็นปอบแม่นบ่
มันเลยเป็นปอบ หมอแหละมันเลยเป็นปอบ
เออ
อืม
แม่เอามันบ่เป็นเนาะสมัครเบิดทุกคน
แฮวบ่เป็นแฮวสมัครเบิดทุกคน
ระวังไว้เขากินตับ
<laughs> มันพาใส่ติ้ง
บ่กินหมองอื่นก่อนกินมันจังบ่ตายกินตับมันตายเด้
ให้คน
ใครอยู่ดอกมันนอนกับอันในสอนอย่าคำพูดมันนอนใครเอา
กูกินคนนี่ก่อนหมู่
บ่แหละ มันนอนสองสามคนเขาหันเออ
โอ้หมอคุณเออระวังตับเลยตัวไม่ดี
<laughs>
ถ้าแม่ไผ่ข้างเข้าไปในกูกินเบิดเพราะว่ากูนอนอยู่กลางคอกหมู่ผู้เดียว
เพราะอันเพิ่นมาครบแก๊งเพิ่นน่ะนะคะอืมรุ่นเดียวกันเบิดเลยนี่นั่งกินอยู่นี่ <laughs> เพิ่นละม่วนเพิ่นยังไง
มันตื่นฟ้าเมื่อวานนี่
มาเอาบุญ
ส่งตัว
มาเอาบุญ
นะมึง
บ่มีไผถือโต
เออ
ครับ
หือ
เข้าไปฮอดตอนแรกหันบ่มีผู้ชายเข้าไปฮอดว้าย
<laughs> เขาเจ้าเลยไปนอนอยู่หันเนาะ
อืม
ปฏิบัติธรรมมึงเป็นม่อมแม่มสิดม
บ่อาจอาจบ่เพิ่นเห็นนี่ฮะเพิ่นอาจจะหนีก็ได้
เออ บ่หนีบ่หนีเพิ่นนอนอยู่พุ่นแล้วเฮ้ย
มีทางไปนอนกลมกึก
เอาเอาเอาถ่ายบาทกินเนี่ยนี่
ได้ยินนะคนคือ
อืม
อ่างรถ
ยกโป้เออ จังสันได้ไหมเออ
เอา
แซ่บขนาด
ครับ
อืม
อืม
ของพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาค่ะ ของฝั่งลาว เรามาจากสวรรณเขตเนาะ
แซ่บอีหลีโอ้ยมันคือเห็ด
บ่จางอีกต่างหาก
อัน
แซ่บเห็ดนัวแท้
เราบ่ได้อันนั้นเลยเด้ เราบ่ได้ซิมเลยเราว่าตำอยู่ใส่เราก็ประมาณนั้น อืมซองซองจองอันนั้นปลาแดกหันรายการน้ำปลาจอกหนึ่ง
คือ คือกันกับสาวแลน
เป๊ะเลย
คือกันกับสาวแลนขายตามหูเลย
อาจารย์นิรักลงเฟซอันย้ายมาแต่วัด
บ่เป็นตะขอน้ำประเด็น
บ่มันเป็นนะ
อืม โอ้ปุกละห้าร้อยพุ่นเราซื้อมาหัน <laughs> ปุกละห้าร้อยเราซื้อมาหันเออ
อันไหนก็ ประเดี๋ยวหัน
เอากินได้
โอ้แซ่บอย่างขนาดค่ะ
หมอจิตมันจะถือไปกินข้าวเพื่อนอยู่พุ่นเอามาหยุดหยุด
โอ้ย เอาบ่อยเอาไปมันจะเหม็นหมู่เขาสิอยากนำ
รู้ก่อนที่ด่างูก่อนที่จ้างนะ
<laughs> กลิ่นกลิ่น เอาละค่ะ คุณผู้ชมจ๋าได้แปดนาทีสกอนแม่เห็นเนาะยังบ่ฮอดแปดนาทีห่างกับเจ็ดนาทีนึง
บ่มีถุงบ่อัน
กินสะก่อนกินสะก่อน
นั่น
นี่
อาเมตักอีเมเธอหันนี้คาจะพากอยู่หันบ่ได้แซ่บน้ำหมูค่ะ
บ่ตา ตาตาไปให้อันตาเซยกินน้ำมันดอก
อืม โอ้อันอันถุงอันไหนเด้ถุงใส่ข้าวค่อยอันเด้สะเออนั่นล่ะกระจกข้าวออกเสือล่ะ
อันนะกูบอกแล้วว่ามันสิเหม็นเว้าเพราะว่ามันสิเหม็น
ว่ามันที่เป็นของกูว่าแมวมือว่าแมว
เด้อที่ไปกินอยู่นี่บ่เขาก็ขออันนี้เพิ่นไปนำจักอัน
ยังว่ามันที่เหม็นเอ้า
บัดหาพี่น้องเพื่อนเราเอาใส่ถุงข้าวไว้หั่นน่ะว่าติ
เออ โอ้เป็นตาหน่ายเนาะ
โอ้มันเป็นจังซี่เนาะ
มื้ออื่นมาอีกเด้อมื้ออื่นมากินอีกเด้อมื้ออื่นเช้า
จ้า
โอ้ยจะแม่นแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่เคยกินตำบักกล้วยแซ่บป่านนี้
มามามา
นี่นะนี่นะ
จักเทื่อ
ได้บุญหลายๆเด้อแม่เด้อ
ผู้นี้ผู้บ่เคยกินนี่นะ
มื้ออื่นนี่สิมีเมนูออมหวายหนึ่งข้าวเหนียว
โอ้
อืม
อ่าโทมันดื้อใจแท้บัดนี้
พิเศษเด้อสิมา จองตัวนี้ละไว้
นี่นี่นี่แม่ค้าแม่ค้าเขาค่ะ เนาะ
แม่ค้ากับผู้งามตำกระแซ่บ
อืมแบบว่าเฮาภาษาเดียวกันสำเนียงเดียวกันนะมาหากันเป็นอันถือกันเบิดค่ะนี่
อืม
เอาละคุณผู้ชมจ๋าพากินตำมันบักกล้วยทานีเนาะค่ำเลยได้นี่สี่โมงแล้วมั้งนี่ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มารับชมช่องนาโคกหนองจิกให้ยายคำเนาะค่ะ คุณผู้ชมจ๋าขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ
ได้บุญนำกันเด้อค่ะ
ได้บุญน้ำกันเด้อมาบุญก็ได้
มาบุญก็กินนำกันเด้อค่ะเด้อ
ไปมาจากหันเอาอยู่ต่อ
สวัสดีค่ะ